สาเหตุของโรคซึมเศร้าอย่างหนึ่งก็คือการมีสารสื่อประสาทในสมองที่ทำงานผิดปกติ ในคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่โรคของอารมณ์เพียงอย่างเดียว มันเป็นเรื่องของโรคทางระบบประสาทด้วย แล้วก็มีอาการทางกายอื่นด้วย เพราะฉะนั้นความสำคัญของการรักษาอันดับหนึ่งเนี่ยยังต้องเป็นยา จริงๆ สาเหตุของโรคซึมเศร้าเนี่ยยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าจริงๆ แล้วมันมาจากไหนนะครับ ในปัจจุบันนี้จะแบ่งปัจจัยออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ถ้าเกิดว่าพบจิตแพทย์นะครับ จิตแพทย์ก็จะมีวิธีถามคำถาม เพื่อให้ได้ข้อสรุปว่าจริง ๆ แล้ว ผู้รับคำปรึกษาเนี่ยป่วยเป็นโรคหรือเปล่า ครับสวัสดีครับ ผมนายแพทย์กฤษศรีธิล่านะครับ ปัจจุบันเป็นจิตแพทย์ผู้ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจครับ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่โรคทางจิตสัก100%นะมันจะเป็นเรื่องของโรคที่เกิดขึ้นกับทางสมองด้วย เราก็จะรู้กันว่าสาเหตุของโรคซึมเศร้าอย่างหนึ่งก็คือการมีสารสื่อประสาทในสมองที่ทำงานผิดปกติ ดังนั้นแล้วการที่มันเป็นโรคเนี่ยแปลว่ามันจะต้องมีอาการยาวนานแล้วก็มากพอที่จะทำให้คนคนหนึ่งมีความทุกข์ทรมานมากกว่าที่เป็นแค่ภาวะทั่วไป นอกเหนือจากอาการซึมเศร้าเราก็จะมีอารมณ์ที่เบื่อหน่ายท้อแท้ได้ แล้วก็สิ่งที่เป็นข้อสำคัญของภาวะโรคซึมเศร้าเลยเนี่ยก็คือความรู้สึกว่าเราอยากตาย จริงๆ สาเหตุของโรคซึมเศร้าเนี่ยยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าจริงๆ แล้วมันมาจากไหนนะครับ ในปัจจุบันนี้จะแบ่งปัจจัยออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ก็คือเรื่องของปัจจัยทางชีวภาพ ปัจจัยทางสภาพแวดล้อม แล้วก็ปัจจัยทางสังคม ในทางชีวภาพโรคซึมเศร้าเนี่ยสามารถถ่ายทอดกันทางพันธุกรรมได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่มีใครเป็นแล้วเราจะไม่เป็น แล้วก็เรื่องของอาการป่วยบางอย่าง อาจจะนำมาสู่อาการของโรคซึมเศร้าได้ ก็จะมีปัจจัยเรื่องของสภาพแวดล้อม ก็จะแบ่งเป็นปัญหาในชีวิตที่เราเผชิญ หรือว่าสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา บางคนเนี่ยซึมเศร้ามาจากปัญหาในชีวิตบางอย่าง อย่างเช่นเครียดเรื่องส่วนตัว เครียดเรื่องความสัมพันธ์ หรือว่าเครียดเรื่องการงานการเงิน สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นปัจจัยส่งเสริมที่ทำให้คนที่อยู่ภายใต้ภาวะวิตกกังวลหรือเครียดนานๆเนี่ยรู้สึกว่าปรับตัวกับความเครียดตรงนี้ไม่ได้ จนกระทั่งเกิดความเปลี่ยนแปลงของสารสื่อประสาทในสมองนำมาถึงอาการซึมเศร้าได้ในที่สุดนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเลี้ยงดู การเลี้ยงดูก็จะมีปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนมีความสามารถในการอดทนต่อความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ เราจะเห็นว่าบางคนเนี่ยมีความแนวโน้มที่จะทนกับปัญหาได้มาก บางคนทนกับปัญหาได้ไม่มากเท่าไหร่ อันนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเราโตมาเป็นคนแบบไหนด้วย เราเลี้ยงดูมายังไง แล้วก็มีทัศนคติในการมองโลกยังไงนะครับ ปัจจัยพวกนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่มีความสัมพันธ์กันแบบตรงไปตรงมาที่ทำให้คนคนหนึ่งป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้ รักษาหายได้นะครับโรคซึมเศร้ามีหลายระดับในคนที่เป็นระดับที่ไม่เยอะมากเนี่ยนะครับมันก็จะมีวิธีรักษาซึ่งทำให้คนไข้เนี่ยโอกาสที่จะกลับมาเป็นน้อยนะครับแต่มันก็จะมีซึมเศร้าในระดับที่ลึกแล้วก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่บางทีถ้ากำจัดออกไปได้ไม่หมดเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอาการซึมเศร้าเรื้อรังหรือว่ากลับมาเป็นอีกในครั้งที่2ครั้งที่3ครับถ้าเกิดว่าพบจิตแพทย์นะครับจิตแพทย์ก็จะมีวิธีถามคำถามเพื่อให้ได้ข้อสรุปว่าจริงๆแล้ว ผู้รับคำปรึกษาเนี่ยป่วยเป็นโรคหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการจะเช็คด้วยตัวเองนะครับเราสามารถที่จะเช็คง่ายๆด้วยการทำแบบทดสอบบางอย่างแบบทดสอบเนี่ยก็จะอยู่ในเว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิตนะครับ ตอนนี้การรักษาของโรคซึมเศร้านะครับก็จะมีแบ่งเป็นวิธีที่ใช้ยากับวิธีที่ไม่ใช้ยานะครับจริงๆแล้วทั้ง2วิธีเนี่ยก็มีความจำเป็นทั้งคู่นะครับในคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่โรคของอารมณ์เพียงอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของโรคทางระบบประสาทด้วยแล้วก็มีอาการทางกายอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นความสำคัญของการรักษาอันดับหนึ่งเนี่ยยังต้องเป็นยานะครับ แต่บางคนเนี่ยในระดับที่ซึมเศร้าไม่ได้มากนะครับเรื่องยาอาจจะไม่ได้มีบทบาทมากเท่ากับการรักษาในส่วนอื่นๆนะครับแต่ในคนที่เป็นโรคซึมเศร้าจริงจังเนี่ย มันก็หลีกเลี่ยงยากที่จะไม่ใช้ยานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการทานยาอาจจะยังเป็นเรื่องที่จำเป็นในการรักษาโรคซึมเศร้า ในส่วนของการรักษาที่ไม่ใช้ยานะครับปัจจุบันก็จะมีการรักษาที่เรียกว่าจิตบำบัดนะครับจิตบำบัดเนี่ยก็เป็นการปรับเปลี่ยนความคิดที่นำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนอกเหนือไปจากการทำจิตบำบัดนะฮะก็จะมีการรักษาอื่นๆอย่างเช่นการรักษาด้วยไฟฟ้าซึ่งในปัจจุบันนี้สงวนไว้สำหรับคนที่เป็น ซึมเศร้าในภาวะที่รุนแรงมากแล้วก็เรื้อรังแล้วก็ดื้อต่อการรักษาเท่านั้นนะครับ หมอเท่าที่ประสบการณ์พบมานะครับคนไข้ที่เป็นโรคซึมเศร้าส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องการคำพูดมากมายคนส่วนใหญ่เขาอาจจะต้องการเหมือนเป็นเพื่อนฟังแล้วก็เพื่อนอยู่ด้วยเฉยๆนะครับบางทีเราก็อาจจะสงสัยว่าคำพูดบางคำของเราเนี่ยพูดได้ไหมหรือพูดไม่ได้นะครับ บางทีคนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยเขาก็จะมีความอ่อนไหวบางอย่างที่เวลาได้ยินบางอย่างแล้วตีความไปในทางลบได้เราก็สามารถหลีกเลี่ยงได้ในฐานะผู้ที่เป็นผู้ฟังนะครับก็พยายามเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็ไม่ตัดสินสิ่งที่คนไข้ที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยเล่าให้เราฟัง เราพยายามใช้ทักษะในการเป็นผู้ฟังที่ active แล้วก็ ยอมรับการตัดสินใจของผู้ป่วยเป็นหลักนะครับ เวลาที่เราไม่รู้จะพูดอะไรนะครับให้เราอยู่เฉยๆอยู่ใกล้ๆแล้วก็บอกว่าให้กำลังใจแบบนี้จะได้ คำพูดบางอย่างที่อาจจะทำให้ตีความไปในทางลบอย่างเช่น ให้พยายามให้มากขึ้นหรือว่าให้ไปสวดมนต์ไหว้พระ หรือว่าเดี๋ยวปัญหาก็ผ่านไปแบบนี้มันอาจจะถูกตีความไปในทางลบได้นะครับเพราะวิธีคิดของคนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยบางครั้งเขาก็จะตีความไปในมุมที่เราคนทั่วไปจะนึกไม่ถึงว่าทำไมเขาถึงคิดลบได้แบบนี้นะครับแต่เพราะว่ามันเป็นโรคนะครับวิธีคิดของเขาเนี่ยก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงจากคนทั่วไปอยู่บ้างถ้าเราคำนึงถึงจุดนั้นเนี่ยเราใช้หลักการแค่ว่าเราเป็นผู้ฟังอย่างตั้งใจแล้วก็ไม่ตัดสินแล้วก็ให้เวลากับเขาบ้างแค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอครับ ช่องทางของการรักษาเรื่องจิตเวชในโรงพยาบาลตำรวจนะครับสามารถเข้ามาติดต่อที่แผนกจิตเวชนะครับชั้น 3 ตึกสูติกรรมได้นะครับเราก็จะมีจิตแพทย์ออกตรวจทุกวันนะครับเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วก็หยุดในวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับสามารถเข้ามานัดคิวหรือว่าโทรเข้ามานัดได้นะครับ